การติดตามการรักษาอาการผิดปกติที่ต้องไปพบแพทย์ การตรวจติดตาม คลอดปกติ นัดตรวจ 6 สัปดาห์หลังคลอดตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกและวางแผนครอบครัว ผ่าตัดคลอด นัดตรวจ 1 สัปดาห์หลังผ่าตัดคลอดดูแลแผลผ่าตัดตัดไหม นัดตรวจ 6 สัปดาห์หลังผ่าตัดคลอด ตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกและวางแผนครอบครัว อาการผิดปกติที่ต้องไปพบแพทย์ 1. มีไข้สูง 2. มีเลือดสดๆออกทางช่องคลอด 3. น้ำคาวปลามีกลิ่นเหม็นผิดปกติ หรือน้ำคาวปลามีสีแดงเข้มอีก 4. ปวดท้องรุนแรง 5. แผลผ่าตัดหรือแผลฝีเย็บอักเสบบวมแดง 6. เต้านมอักเสบบวมแดง 7. ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะไม่สุด